เอาเลยก็ขอกราบสวัสดีสวีดัต ทุยพูดทุยว้าย เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Dmod นะครับเกมที่ <laughs> เป็นเกมที่เหมือนเนี่ย เป็นเกมที่เหมือนเกม Garry's Mod นะครับผม โอเค มารีวิวกันเลย อย่างแรกนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษานะ อันนี้รัสเซีย อันนี้อังกฤษ รัสเซียไทย แล้วก็ อะไรวะเนี่ย เล็ก แต่ขอโทษครับอ่านไม่ออก อันนี้ก็อ่านไม่ออก โอเค พี่รู้ผมเป็นคนไทยครับ ผมรู้เรื่องภาษาไทย โอเค เริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยว อันนี้อะไร โอเค ถ้าเข้าแมปไปมันจะช้านิดหน่อยนะครับผม อันนี้เป็น EP แรกของผมนะครับผม เอ็ง มีเสียงรบกวนขออภัยครับ กดไปเลยกดไปเลย กดไปเลยกดไปเลย อุ๊บปวดขาที่สุดเลย รอสักพักหนึ่งนะครับผม นี่นะครับเกม Garry's ไม่ใช่สิ Dmod นะครับ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เกมนี้บินไม่ได้นะ เฮ้ยหรือบินได้นะ โอเค ต้องฆ่าตัวตายนะครับ ถ้าลงนะผมขึ้นขี้เกียจขึ้น โอเค มาเลยนะครับผม อึ๊บ
ไปแล้ว
ไม่รู้ ก็ โอเค ตอนนี้ผมก็จะมาสอน เสกของก่อนแล้วกันนะครับ ให้กดมาที่อันนี้นะครับ ให้คุณกดมาที่อันนี้ จะเป็นการเสกของ นี่ มีแยกโซนเป็นของ อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห น่าจะใหญ่น่าดู โอเค ไม่สนไม่สนครับ อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง อ๋อ ไวรัส
เดี๋ยวหายหลัง มันลงไปนั่งดีๆ
โอเค ขอสร้างแมปใหม่ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยว ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เดี๋ยวขอสร้างใหม่ๆก่อนนะครับ โอ้ย โอเค ตอนนี้ออกเกมแล้วเข้าใหม่มาแล้วนะครับ ก็สตาร์ทเกมใหม่เลย เฮ้ย เดี๋ยว โอเคเข้าเลยนะครับ รอตอนเข้าไปดี โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วนะครับผม ก็ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย อย่างแรกเริ่มแรกมาก็จะอยู่หน้านี้นะครับ ให้เรา อย่างแรกก็คือการเสกปืนให้เรากดมาที่รูปปืนนี่เลย มันก็จะมีปืนให้เลือกมากมายอย่างเช่น ผมจะเอา RPG มายิงตัวตายแบบนี้ เนี่ยนะครับ ผมขอไม่รีวิวปืนนะเพราะว่ามันอาจจะช้าไป เสียงดังเกิน <laughs> เสียงรบกวนอาจจะมีครับผม
ไหนเมื่อกี้ทำไมเอาใหม่
เมนูก็ให้กดตรงนี้นะครับ
เขาทำอย่างนี้
แต่ผมไม่รู้นะครับว่าสามอันนี้คืออะไร อันเนี้ยรู้อยู่อันนึงก็คือวิ่ง
อ๋อหนูเคยทำแล้ว
วิ่งเร็วๆ
ทำง่ายๆ
นี่ครับเราสามารถเสก NPC ได้
มันไม่ได้ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
นี่ครับเสกมาซอมบี้
อ๋อนี่ไง
โอ้
หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ครับเรามีเลือดอยู่ข้างล่างด้วยนะถ้าเราโดนโจมตีอะ
น่าจะใช่
เด่นเข้าเลย อุ้ยตายเลย ไม่เข้านะครับ แต่ตายเลยนะฮะ นี่นะครับปืน เฮ้ยปืนอันนี้มา
เฮ้ยน่ากลัว
หยิบไม่ได้โอเคใช้ปืนนี้สิ ปืนนี้คือปืนอะไร
ไม่มี
อุ้ย แค่ศพเลย
ทำไมมันไม่เหมือนเขาอ่ะ
ยิงซ้ำด้วยนี่ เฮ้ยดูสิทุกคน ว้าว โอเคครับทุกคนแป๊บนึงนะ โอเคนะฮะ จะลากซอมบี้ไปกัน เอาให้มันตกน้ำไปเลยไป ฟึบนี่วิ่งไปเลยนะครับโอ้โห
เขาเป็นคนอยู่บนนี้
ยิงเข้าไปดิเป็นไง ก็ผมยังไม่รู้วิธีลงมอดนะ ถ้ารู้ก็เดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนะครับ
มันไม่มีจริง
อุ้ยอุ้ย ไปนู่นเลย อ้าวข้ามโลกไปแล้ว บันแย่
ก็ไปหรอ
แป๊บนึงนะครับ โอเค
ไม่โหลด
อันนี้ก็จะเป็น NPC นะครับ ประธานาธิบดีปะเนี่ย ยิงหัวสิ ยิงตายเลย
รถ
แต่ผมไม่แนะนำให้ทุกคนเสกคนนี้นะครับ G-Man ไอคนเนี้ยผมไม่แนะนำครับ เพราะมันเป็นอมตะ ด็อกเตอร์
ไม่
ไหนลองเอาทุบดิ
ไม่เคยเล่นเลย
อ้าว สวัสดี อ้าวตายเลย
ไม่อยากเล่น
ก็ยองยิงหามหน่อย อุ้ยทำไมมัน หัวนอน
เขาเล่นคน อันนี้
โอ้ มันขำเกิน
อุตส่าห์อยากจะโหลดมดนี้เลย
พวกนี้ผมไม่รู้นะครับว่าคืออะไร เนี่ย พวกนี้ผมไม่รู้นะครับคืออะไร รู้อย่างเดียวก็คือวิ่งนะฮะ โอเค ขอเอาพวกมันทิ้งก่อนแล้วกัน นี่ทิ้งเลย โอเค มีอะไรอีกไหม อันนี้ก็จะเป็นของนะฮะ อย่างเช่นอันนี้คืออะไร เป็นFBI ไง FBI กลายพันธุ์ ปาเลยปาได้ด้วย โอเคผมจะพามันไปอยู่กับซอมบี้ครับฟิว โอ้โคตรร้อนนะ มันเป็นตัวที่หลอนมากเลยโอ้ พวกนี้ทำไมหลอนจัง มันอยู่ในนี้ไปแล้วกัน ร้อนร้อน โอเคนี่นะครับทุกคนอันนี้เป็นบั๊กสำหรับตัวเกม เลยนะครับผม ก็กระโดดบนน้ำได้ดูถ้าคุณกดรัวๆมันก็จะเป็นประมาณนี้เอา คุณจะบินได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนะฮะ ดูนะฮะแป๊บนึงนะครับ พวกคุณนะอยู่ใกล้ๆน้ำไว้ประมาณตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็กดกระโดดรัวๆนี่ครับคุณจะกระโดดบนน้ำได้นะฮะ แป๊บนึงนะหาวิธีการทำแป๊บ โอเคลองผมจะไม่ตัดนะครับ โอเคไป โอ้ไกลเหมือนกันนะ กระโดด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 นี่ไงได้แล้วทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะครับอุ๊บเว้ยนี่ไงข้างในอีกฝั่งนึงได้เลย กระโดดอีกรอบดิเฮ้ยได้ด้วยโอ้โหได้อีกด้วย ได้อีกรอบนึงด้วยโอ้โหเออตกเลยตกเลยไม่ อย่าโม้เยอะเลยดีกว่า โอเคขึ้นได้ละขี้เกียจละกระโดด โอเค เอาเป็นว่าผมก็ เสกกองศพพวกนี้มาอุดประตูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อตัวนั้นมีชีวิตผมคนขี้หลอนนะ เฮ้ยมีรถด้วยอ่ะเฮ้ยทุกคน ผมไม่เคยเลื่อนรูข้างล่างเลย มีจักรยานด้วยขอจักรยานหน่อย เอาจักรยานมาขวาง เผื่อตัวนั้นอยู่ดีก็มีชีวิตอะไรอย่างงี้นะครับเนี่ยไอตัวเนี้ย น่ากลัวครับ เอากรงแมวมาทำไมวะเนี่ย เอาไปดูแล้ว โอ้ยเสียงรบกวนเยอะจัง อาจจะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ แต่ตราบใดที่ผมยังไม่ตายนะครับก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับอี แล้วทำไมผมเอาเข้าไปข้างในวะ เอาไหม อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย มาดูดิ มันคือกุ้งยักษ์เหรอ มันคือตัวอะไรอะเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวน่ากลัวเกินไม่เอาไม่เอา น่าเกลียดน่ากลัวตัวละ5 บาทไปเลยไปเลยตกแมปไปเลย เอาของเอ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ แม่ใส่เพลงไม่เป็นแฮะ โอเคมันไม่น่าออกมาได้แล้ว แค่นี้มันก็คงออกมาไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะลองเสกอะไรที่รถไฟมา รถไฟขบวนหนึ่ง เอามากันไว้นะครับ เละแล้วแมปเละแล้ว ถ้าเกมนี้มันน่าจะบินได้สิ โอ้เอารถไฟใจเย็นเราต้องช่วยผู้โดยสารครับ ช่วยผู้โดยสารให้ไปสบายกว่าเดิมไปเลยไม่ต้องจมน้ำตายจะตกโลกตายไปเลยนะครับ วิอันนี้รถเหรอ รถพังซะด้วย เอามาทำไมวะ ประดับตกแต่งประดับตกแต่งโอ้ยประดับตกแต่งอะไรวะ เอารถที่มันยังพอขับได้ไหมไม่มีเลย ไม่มีเลยเหรอ เฮลิคอปเตอร์น่ากลัวเกินไปแล้ว เสียงอะไรวะเสียงผู้เหรอทุกคน ก็จัดพลุกันเหรอใช่ไหมพี่วัด เขาน่าจะจุดพลุกันเนาะ เอาอันนี้มา เนี่ยของดี ตอนรับปีใหม่กันข้างนอกแล้วแหละ อันนี้บานใหญ่ครับ บานใหญ่บานใหญ่ปิดได้ เอาไปข้างใน เอาเฮลิคอปเตอร์ออกไปก่อน เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไม่นะเฮลิคอปเตอร์ตกน้ำเลย <laughs> เฮลิคอปเตอร์ตกน้ำไปแล้ว เรียบร้อยอย่าเสกใหม่เอา ไม่เสกเลยดีกว่าขี้เกียจเสก อย่างนี้ไม่มาแล้ว
มันนี่ปวดจุด
อ้าว บันนี้ตัวดังบูด
ขออนุญาต
อะไปเจ้าไปเจ้า ขออนุญาตเลย
ขออนุญาตทำคลิปเกี่ยวกับน้องหมูใน
ไม่สนใจ
คุณ
โอเค
พะยะค่ะ
ผมจะปิดนะครับ ปิดให้หมดเลยเฮ้ยมิดไหม เฮ้ยมิด มันปิดมิดนะ เออมันปิดมิด คลิปอัดอยู่ปะอัดโอ้โห11 นาทีแล้ว โอ้ my god <laughs> เป็นการรีวิวเกมที่โคตรจะนาน
แรกๆเขาทำแค่
ทำไปเถอะ
2 นาทีนะคะ
โอเคผมก็จะไม่ได้ทำอะไรมากมายแล้วเพราะว่ามันก็ ลองมาเล่นกันเองได้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว การลงมอดก็ยังไม่ค่อยจะรู้อะไรมากสักเท่าไหร่ ลองเอามาเล่นกันได้นะครับ Dmod X Dmod โอ้โอ้ my god my god เดี๋ยวเติมความหวานของชีวิตด้วยน้ำชาญ โอ้ยผมติด หยิบปืนยิงเจอดังตู้ตู้ทูด โอ้ยผมปิดไม่ได้สักทีอะทุกคน ทำไมผมปิดไม่ได้อะ โอ้ยมันคว่ำนี่เอง เอาอันนี้มาสิโซฟา โซฟาปิดได้แน่นอน โอ้ my god มันไม่ใช่เข้าไปข้างในอย่างนั้น โอ้ยจูโอเคมันมาแล้ว
อันนี้เพิ่งเลยนี่เลยอยู่เลย
อันนี้ A E I O U ก่อน อันนี้ ดันได้ปะ โห โอเค ได้แล้วได้แล้ว จากนั้นเราก็เสก ให้มันตั้ง ไม่เจ็บเลย พี่บอส เราจะปิดให้มิด ผมขอปิดให้มิดแล้วผมจะปิดคลิปละ โอเค อีก5 ปีก็น่าจะเสร็จละ เสร็จละ ปิดมิดละ มิดแล้วละ มิดได้แค่นี้ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บุยบุย